สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ใน คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์นะครับภาพรวมของกลางปี 2564 ครับ เริ่มต้นกันตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนะครับจนถึงเดือนสิงหาคมกินระยะเวลา 4 เดือนนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาเริ่มต้นเรื่องของ การโคจรย้ายราศีในแต่ละเดือนกันเลยนะครับ ก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ ID มาที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครูนะครับสามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ แล้วมาฟังคำพยากรณ์นะครับในเดือนแรกพฤษภาคม 2564 กันเลยซึ่ง มีการโคจรโยกย้ายราศีภาพรวมคือ4ดวงครับและก็มีดาวศุกร์โคจรย้ายราศี2รอบนั่นเอง เริ่มต้นกันที่ดาวศุกร์นะครับ โคจรย้ายราศีในวันที่ 6 พฤษภาคม 64 เข้าสู่ราศีพฤษภเป็นเกษตรหมายถึงความเข้มแข็งความมั่นคงนะครับและดาวศุกร์เสริฐด้วยหมายถึงการโคจรอย่างรวดเร็ว มันหมายถึงการเงินและความรักนะครับของคนทั้ง12ราศีรวมทั้งคนราศีสิงห์ด้วยซึ่งดาวศุกร์เนี่ยมัน เป็นการเงินเนี่ยโคจรอย่างรวดเร็วหมายถึงเงินทองไหลเวียนที่ดีนะครับหมายถึงไหลมาเทมาเลยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่เรื่องของความรักเนี่ยต้องระวังเพราะเนื่องจากว่าการโคจรที่เร็วของดาวศุกร์เนี่ยทำให้เกิดความรักง่ายหน่ายเร็วมันหมายถึงว่าเราเนี่ยจะปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นแล้วมีการตกลงปรงใจและก็เริ่มความสัมพันธ์ที่อย่างรวดเร็วจนเกินไปกลายเป็นว่าอาจจะเกิดผลเสียในอนาคตได้นะครับเรื่องของความสัมพันธ์ก็ระมัดระวังตรงจุดนี้นะครับวิธีแก้คือค่อยๆคิดค่อยๆเขาเรียกว่า สัมพันธ์ ปฏิสัมพันธ์กันไปแบบระยะยาวนะครับอย่าเพิ่งรีบร้อนด่วนได้ คือเขาตอบ คือเขาชวนเนาะเหมือนกับว่า เป็นแฟนกันไหมอย่างเงี้ยแล้วก็ตอบ say yes เลยกลายเป็นว่าบางทีรีบร้อนเกินไปพอเวลาผ่านไปเนี่ยมันจะ ทำให้เกิดรักง่ายหน่ายเร็วได้อะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมในรายเดือนได้ทีนี้ ดวงที่3นะครับคือดาวอาทิตย์จะมีการโคจรย้ายราศีในวันที่15พฤษภาคม64ได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขในราศีพฤษภแต่อย่างที่บอกไปดาวศุกร์กับดาวอาทิตย์เนี่ยอยู่ในราศีพฤษภ กุมกับดาวราหูที่รออยู่แล้วนะครับ และดาวพุธด้วยนะครับก็หมายความว่า ระมัดระวังเพราะว่าดาวอาทิตย์พุธศุกร์เนี่ย เป็นคู่ศัตรูกับดาวราหูทั้งหมดเลยนะครับดาวราหูมาจากภพปัตตนินะครับก็หมายถึงว่าจะมีเรื่องเกี่ยวข้องกับ คู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาและเพศตรงข้ามนะครับอยู่ในราศีพฤษภเนี่ย คือการงานของคุณนะครับพอดาวมารวมตัวกันเนี่ยพุธราหูคู่คดีความระมัดระวังนะครับเรื่องของเอกสารสัญญาและก็การ ที่ทำอะไรเนี่ยต้องระวังคนหลอกลวงคือพุธ ราหูคือการหลอกลวงหมายถึงการพูดอะไรที่ไม่จริง ได้ยินอะไรมาหารสองไว้ก่อนอะไรประมาณนี้แล้วก็ อาจเป็นคดีความสูงสุดนะแต่ไม่ใช่ทุกคนจะเป็นคดีความนะครับทีนี้ดาวอาทิตย์กับ ราหูเนี่ยหมายถึงคือดาวประจำตัวเนาะคือหมายความว่าระมัดระวังเรื่องของการที่โดดเด่นและเป็นภัย เพราะว่าอยู่ในภพการงานหมายถึงการงานของคุณเนี่ยดีมากมีการที่แบบว่ามีคนนับหน้าถือตามีคนให้เครดิตมีคน สนับสนุนส่งเสริมในเรื่องของชื่อเสียงกลายเป็นว่ามีชื่อมีเสียงในเรื่องของการงานแต่ กลุ่มกระดาราหูคือเพศภัยนะครับเป็นคู่เพศภัยหมายถึงเกิดสุริยคราสในดวงชะตาเกิดขึ้นหมายถึงการโดดเด่นการโอ้อวดการทำอะไรแบบเปิดเผยจนเกินไปเนี่ยจะทำให้เกิดเรื่องเกิดราวเกิดปัญหาคือคนอิจฉาริษยาหมั่นไส้แล้วก็อย่างดีสุดคือการนินทาว่าร้ายเบื้องหลังแต่อย่างร้ายคือการ คือเขาเรียกว่าใส่ร้ายใส่ความแล้วก็แทงข้างหลังเราอะไรแบบนี้ระมัดระวังให้ดีนะครับดังนั้นเนี่ยพยายามอยู่ในพื้นที่ส่วนตัว เก็บ อย่าเปิดเผยอย่าทำอะไรที่มันโจ่งแจ้งจนเกินไปรู้แต่เฉพาะในวงศาคณาญาติเราอย่าไปเปิดเผยอะไรมากมายอะไรประมาณนี้นะครับ1เดือนครับเดี๋ยวก็ผ่านพ้นไปตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาจนถึงกลางเดือนมิถุนาเนาะทีนี้คือดาวประจำตัวอยู่ในราศีพฤษภนั่นเอง ดาวศุกร์โคจรย้ายราศีดวงที่4นั่นเองนะครับในวันที่31พฤษภาคม64รอบ2ในเดือนนี้ดาวศุกร์ยังเสิร์ชอยู่นะครับเข้าสู่ราศีเมถุนอย่าไปกุมกับดาวอังคารนะครับซึ่งเป็นคู่มิตรก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมีมิตรคอยช่วยเหลือสนับสนุนเองนั่นเองนะครับอยู่ในภพลาภลาภะนั่นเองนะครับ ซึ่งจะทำให้คนคอยช่วยเหลือสนับสนุนเนี่ยแหละแล้วก็จะมีโชคมีลาภนะครับได้อะไรง่ายๆอะไรประมาณนี้ก็ถือว่า เป็นจุดที่ดีนะครับในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมต่อมาถึงเดือนมิถุนายนที่เรามาเข้า เดือนที่2มิถุนายน 2564 กันเลยนะครับซึ่งจะมีการโคจรโยกย้ายราศีภาพรวมคือ3ดวงน้อยมากและจะมีดาวทยอยนะครับลงมาสู่ราศีเมถุนภพลาภลาภะนั่นเองก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีของคุณนั่นเองนะครับในเดือนมิถุนายนในทุกๆปีเนาะก็ดาวในเดือนอาทิตย์พุธศุกร์เนี่ยจะโคจรเข้ามาส่วนดาวอังคารเนี่ยไม่แน่นอนครับแล้วแต่บางทีก็อยู่บางทีก็ไม่อยู่เพราะว่าดาวอังคารเนี่ยใช้เวลา1เดือนครึ่งต่อ1ราศีดังนั้นเนี่ยจะเดินไม่พร้อมกับดาวอาทิตย์พุธศุกร์นะก็จะทำให้บางทีแกก็อยู่ไกลกว่าคนอื่นเขาบางทีแกก็เข้ามาก่อนนะครับหรือบางทีก็พร้อมกันมันก็แล้วแต่ช่วงจังหวะเนาะทีนี้ แต่ดาวอังคารนะไม่ควรสัมพันธ์กับดาวดวงอื่นเพราะว่า ดาวอาทิตย์ไง ดาวอังคารถูกกับดาว ศุกร์ดวงเดียวแต่ไม่ถูกกับดาวพุธกับดาวอาทิตย์นะครับเพราะว่ามันคือคู่อุบัติเหตุนั่นเองคู่ปะทะนะ ทีนี้ดวงแรกนะครับในเดือนมิถุนายนคือดาวอังคารโคจรย้ายราศีจากเมถุนเข้าสู่ราศีกรกฎได้ตำแหน่งนิจในวันที่6ขอโทษนะครับ2มิถุนายน64ดาวอังคารเป็นนิจหมายถึงภาวะอารมณ์ครับอยู่ในภพวินาศ อารมณ์เนี่ยปรวนแปรนะครับไม่แน่ไม่นอนภพวินาศหมายถึงการสูญเสียการ สูญเสียหมายถึงว่า จบไปเลยนะครับคือหมายความว่าอารมณ์เนี่ยมักจะทำอะไรให้มันพังทลายได้เลยนะครับมีอำนาจทำลายล้างดาวอังคารเนี่ย คือลัคนาของดวงโลกอยู่ที่ราศีเมษและดวงไทยด้วยมันหมายถึงว่าตัวตนของโลกเราและดวงเมืองไทย ภพวินาศคือ ราศีมีนทีนี้ดาวอังคารเนี่ยมันเป็นการเริ่มต้นและก็จุดจบไว้ก่อนคือหมายถึงว่ามีสังเกตง่ายๆดาวอังคารคือดาวแห่ง เขาเรียกว่าพวกช่างนะครับพวกที่ทำ เกี่ยวกับเรื่องของก่อสร้างก็หมายความว่าบางที เขาจะ พัง บ้านเก่าก่อนแล้วค่อยสร้างบ้านใหม่ขึ้นมามันมีความหมายอยู่2ความหมายคือการพังทลายเพื่อเริ่มต้นใหม่ดังนั้นเนี่ยมันอยู่ในภพวินาศหมายถึงอย่างนี้เลยครับหมายถึงว่าอารมณ์เราเนี่ยจะพังทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยความโมโหด้วยความคือดาวอังคารคือโทสะจริตในทาง ธรรมมันหมายความว่าไม่พอใจก็คือด้วยความรีบร้อนก็คืออารมณ์รวดร้อนรุนแรงเนี่ยจะทำให้ปัญหาต่างๆตามเข้ามาเพราะว่าไม่ใช้สติไม่ใช้ปัญญาทุกอย่างก็ทำไปด้วยอารมณ์ทุกอย่างพังแล้วกลับมาคิดได้ทุกอย่างก็สายเกินไปก็กลายว่ามีปัญหาตามมาทุกอย่างจะพังทลายได้ง่ายนะครับในภพวินาศเนาะก็ระวังตรงให้ระวังตรงจุดนี้เพราะตัวเองเนี่ยเป็นดาวอาทิตย์หมายถึงความร้อนแรงอยู่แล้วทำอะไรไม่เคยกลัวใครเพราะว่าหน้าใหญ่ใจโตไงคือรักษาภาพพจน์ตัวเองไว้ก็กลายไปว่าเป็นผู้มี อิทธิพลหรือคนมองมาเนี่ย ตัวเองโดดเด่นมากพอทำอะไรเนี่ยต้องระวังเหมือนกับดาราครับเวลาทำอะไรผิดนิดนึงอ่ะคนรู้ทั้งประเทศเลยก็กลายไปว่ามันเสื่อมเสียชื่อเสียงได้เห็นไหมมันเป็นตัวกำหนดดังนั้นผมจึงบอกว่าดาวอาทิตย์กับดาวอังคารมันไม่สมควรมาอยู่ใกล้กันเพราะว่ามันอาจจะเกิดการทำลายล้างได้ตรงจุดนี้การปะทะกันให้เกิดการทำลายล้างนั่นเองทีนี้ ดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรย้ายราศีนะครับจากราศีพฤษภเข้าสู่เมถุนเนี่ยวันที่15มิถุนายน64อันนี้รอดแล้วเรื่องของเพศภัยเนาะแต่ยังต้องระวังเพราะมันจะไปสัมพันธ์กับดาวอาทิตย์อีกทีนึงดาวอังคารอีกทีนึงนะครับดาวอาทิตย์เนี่ยกลุ่มกันเนี่ย ซึ่งได้ตำแหน่งราชาโชคถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีหมายถึงว่าอยู่ในราศีภพโชคลาภก็คือ ชื่อเสียง เครดิตของเราเนี่ยจะนำโชคนำลาภมาสู่จะมีคน ให้ง่ายๆราชาโชคหมายถึงคนนิยมคนช่วยเหลือจากชื่อเสียงและเครดิตของเรานะครับอะไรประมาณนี้อย่างเช่นเรามีเครดิตที่ดีธนาคารก็จะโทรมาแบบว่าปล่อยสินเชื่อให้เราอยากกู้ซื้อนู่นซื้อนี่ไหมอะไรแบบนี้ครับคือคนที่มีเครดิตที่ดีส่วนเรื่องของชื่อเสียงที่เราเคยทำเกี่ยวกับเรื่องของการงานมาก่อนเนี่ยคนก็จะเห็นคนก็จะนับหน้าถือตาและก็มีอะไรที่ต่อยอดพัฒนาเรื่องของแบรนด์ต่างๆหรือการทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยได้จากชื่อเสียงของเรานั่นเองทีนี้ดาวดวงที่3คือดาวศุกร์จะมีการโคจรย้ายราศีจากเมถุนเข้ากรกฎในวันที่25มิถุนายน64ซึ่งได้ตำแหน่งราชาโชคในเดือนนี้จะมีตำแหน่งราชาโชคถึง2ดวงนะครับและผ่านภพลาภลาภของคุณดังนั้นเนี่ยในเดือนมิถุนายนเป็นเดือนที่ค่อนข้างจะโอเคสำหรับคุณมากแต่ก็มีข้อเสียเล็กๆแฝงอยู่แต่ว่าอย่าเกี่ยงงอนกับโชคลาภถึงมันจะมีข้อเสียแต่ว่าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับปัญหาเราได้แค่ตั้งมือรับกับมัน ในดีมีเสียในเสียมีดีมีอยู่ตลอดเวลาไม่มีเดือนไหนที่ดี 100% และไม่มีเดือนไหนที่ร้าย 100% ทุกอย่างมันจะมีดีมีเสียปะปนอยู่ที่ว่าดีมากหรือดีน้อยอย่าไปฟังคำพยากรณ์มั่วซั่วจากคนอื่นเขานะครับว่าเดือนนี้คนนี้จะราศีนี้จะดีอย่างงู้นอย่างนี้ไม่จริงครับทุกอย่างมีดีมีเสียอยู่ที่ว่าดีมากหรือดีน้อยจำคำนี้เอาไว้ครับเพราะว่าการที่ดูดวงต้องดูแบบ เขาเรียกมีสติดูแบบเชิงลึกดูแบบ ฉลาด แต่ไม่ได้แปลว่าใครโง่นะแต่หมายความว่าดูแบบฉลาดหมายถึงเราเอาคำพยากรณ์มาคิดด้วยไม่ใช่ว่าฟังอย่างเดียวนะครับขาดวิจารณญาณเนี่ยจะทำให้ชีวิตเราเนี่ย มีปัญหาตามมาได้เพราะเราเสพแต่เรื่องดีๆเกินไปแล้วเขาไม่ได้บอกผลเสียไม่ได้บอกทางแก้อะไรแบบนี้นะครับการที่ดีคือไปฟังคำพยากรณ์ผมไม่ได้บอกว่าคุณต้องฟังผมคนเดียวนะไปฟังคนอื่นก็ได้แต่ว่าต้องหาคนที่ว่าเวลาทายร้ายต้องมีการแก้ให้เราด้วยและก็ไม่ใช่ว่าดีตลอดกาลไม่มีเสียอย่างเงี้ยอวยอย่างเดียวเนี่ยไม่เอาเพราะอะไรไหมเขาได้การตลาดไงเขาได้มีคนมาดูเขาอาจจะมีรายได้จากตรงจุดนั้นดังนั้นเนี่ย ก็ต้องระวังในการดึงดูดอะไรแบบนี้นะครับไม่ได้ดีจริงหรอกแต่เขาพูดอวยเพื่อให้คุณเนี่ยเข้าไปดูกันแล้วก็ได้รายได้ไงครับตรงจุดนี้เนาะทีนี้ ในเดือนกรกฎาคมอันนี้ไม่ได้โจมตีใครนะครับแต่แค่ว่าไม่ได้เอ่ยชื่อไงแต่ว่าต้องระวังนะครับต้องเสพให้ดีๆเพราะอย่าลืมว่า รู้ไปแก้ไม่ได้มันก็ยังจนก็ยังจนเหมือนเดิมมีปัญหาก็ยังมีปัญหาอยู่เหมือนเดิมไม่สามารถแก้ไขได้อย่างเงี้ยครับก็คือเลือกคนที่ฟังดีกว่าไม่ได้บอกว่าฟังผมคนเดียวก็ได้นะแต่หมายความว่าฟังคนอื่นด้วยแล้วก็ดูผมฟังผมด้วยแล้วก็พยายามหาคนที่มีตรรกะมีวิจารณญาณต่างๆในการบอกกล่าวในการแก้ไขอะไรแบบนี้ดีกว่าเนาะต่อไปเดือนกรกฎาคมเดือนที่3นะครับ2564ซึ่งจะมีการโคจรย้ายราศีภาพรวมคือ6ดวงซึ่งจะมีดาวพุธนั้นโคจรย้ายราศี2รอบอีกแล้วนะครับดาวพุธโคจร2รอบในแต่ละเดือนเนี่ยมันมีความหมายหมายถึงว่า โคจรไวมันทำให้เราบางทีไม่ได้โฟกัสมันจะทำให้เราหลุดสติทำให้ปัญหาเกิดขึ้นง่ายไม่ใช่ว่าจะมีแต่ข้อเสียนะมีข้อดีอยู่เหมือนกับว่าแก้ไขได้ง่ายแต่มันจะตกหล่นก่อนมันจะมีอย่างเช่นเราโอนเรื่องของการเงินเนี่ยโอนผิดไปตัวหนึ่งเนี่ยจาก 1,000 เป็น 10,000 นะครับจาก 10,000 เป็น 100,000 นะครับต้องระวังตรงจุดนี้นั่นแหละผมจึงเตือนทุกครั้งว่าเวลาดาวพุธ ย้ายราศีแบบ2รอบในแต่ละเดือนเนี่ยต้องระวังเพราะว่ามันจะตกหล่นรายละเอียดนั่นเองเพราะเราไม่โฟกัสทีนี้เริ่มต้นกันที่ดาวพุธพอดีนะครับเข้าสู่เมถุนเนี่ยเป็นเกษตรในวันที่2กรกฎาคม64ดาวพุธเป็นเกษตรเนี่ยมีอำนาจมากหมายถึงการมีสติแต่ถ้าหลุดสติ มันก็เกิดปัญหาได้เหมือนกันดังนั้นเนี่ยพยายามพึงระลึกถึงสติเสมอแล้วคุณจะเอาตัวรอดได้มีปัญหาเราแก้ไขได้แล้วทันท่วงทีนั่นเองนะครับ ต่อไปดาวดวงที่3คือดาวอาทิตย์นะครับดาวประจำตัวจะโคจรย้ายราศีในวันที่17กรกฎาคม64ในราศีกรกฎ ซึ่งได้ตำแหน่งมหาจักรหมายถึงในภพวินาศเนาะ คุณจะต้องลำบากเพียงคนเดียวในการวิ่งเต้นแก้ไขปัญหาหรือทำทุกอย่างเพื่อให้มันมีทุกอย่างได้แต่วงเล็บคือเหนื่อยหนักนะแต่ต้องทำคนเดียวด้วยแต่ข้อดีคือสำเร็จหมายความว่า ต้องทำคนเดียวต้องเหนื่อยคนเดียวแต่ทุกอย่างจะได้มาซึ่งความสำเร็จที่เราต้องการ มันก็ยังมีข้อดีข้อเสียอยู่นะครับแต่ว่าอย่างน้อยอนาถอย่าเกี่ยงงอนกับโชคลาภโชคลาภบอกว่ามันจะสำเร็จแน่นอนแต่มันต้องเหนื่อยนะก็ดีกว่าเหนื่อยแล้วไม่ได้อะไรถูกไหมครับก็ประมาณนี้ก็ถือว่าคิดในแง่บวกไว้ว่าทำอะไรทุกอย่างมันก็เหนื่อยหมดแหละแต่เหนื่อยแล้วได้ผลนะครับ ก็สำเร็จอะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเคต่อไปมันจะมี การโคจรแปลกๆอยู่ตรงจุดหนึ่งนะครับในช่วงปลายเดือนนะครับกรกฎาคมคือดาวอังคารกับดาวศุกร์จะย้ายราศีพร้อมกันในวันที่ 20 กรกฎาคม 64 ซึ่งย้ายราศีพร้อมกันเนี่ยในราศีเดียวกันด้วยคือจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีสิงห์นะครับในวันที่ 20 กรกฎาคมเนี่ยระวังให้ดีเพราะดาวคู่นี้เป็นดาวมิตรแต่พอมันเดินเขาเรียกว่าพร้อมกันเนี่ยมันบังกันสนิทองศามันหมายความว่าบางทีดาวดวงหนึ่งได้รับแสงดาวดวงหนึ่งอับแสงกลายเป็นว่ามิตรคนนั้นน่ะจะกลับเป็นหักเหลี่ยมโหดเราได้ต้องระมัดระวังนะครับในช่วงวันที่ 20 กรกฎาคมหมายความว่า หน้า 3หลัง3วันนะครับต้องระวังตรงจุดนี้เพราะว่าหมายถึงว่าการทำอะไรเรื่องของการลงทุนการร่วมหุ้นเนี่ยไม่โอเคเลยนะครับที่มีหุ้นส่วนเนี่ยเพราะว่าจะเกิดปัญหาหรือคนที่เข้ามา support เราเนี่ยอาจจะคิดไม่บริสุทธิ์กับเราหมายความว่า เหมือนกับมาให้ผลประโยชน์กับเราสุดท้ายก็เอาผลประโยชน์นั้นจากเราด้วยนะครับต้องระมัดระวังตรงจุดนี้แล้วดาวพุธนะครับโคจรย้ายราศีพร้อมกันคือ 20 กรกฎาคมแต่คนละราศีคือเข้าสู่ราศีกรกฎนะครับภพวินาศเนี่ย หมายถึงว่าการที่มีสติแล้วจะ แก้ไขปัญหาได้พออยู่ในภพวินาศหมายถึงการพังทลายหมายถึงว่าเมื่อเกิดปัญหาแล้วสามารถแก้ไขได้แต่ต้องอย่าลืมสตินั่นเองนะครับเพราะวินาศหมายถึงการพังทลายการจบสิ้นนั่นเองหมายความว่าเราถึงทางตันละเราจะเริ่มต้นยังไงก็ต้องใช้สติแล้วเราจะเริ่มต้นได้ถ้าคุณขาดสติทุกอย่างจะจบอยู่ตรงนั้นแล้วมันก็คาราคาซังเลื้อนหลังยาวนานนั่นเองเพราะว่าอย่าลืมว่าดาวพุธอยู่ในราศีกรกฎเล็งไปที่ดาวเสาร์ที่เป็นเกษตรในราศีมังกรนั่นเองนะครับมันแปลว่ายืดเยื้อยาวนานนั่นเองนะครับก็ระมัดระวังตรงจุดนี้ส่วนเดือนสุดท้ายเดือนที่4คือสิงหาคม 2564 มีการโคจรโยกย้ายราศีภาพรวมคือ4ดวงและดาวพุธย้ายราศี2รอบเหมือนเดิมนะครับดาวพุธเนี่ยเสิร์ชเข้าสู่ราศีสิงห์ทับราศีเกิดและลัคนากำเนิดวันที่5สิงหาคม64ได้ตำแหน่งมหาจักรนะครับหมายถึง พูดอะไรและเอาตัวรอดได้ ทุกอย่างจะ คือหมายความว่ามีสติอยู่กับตัวแล้วทุกอย่างจะจัดการได้นะครับพยายามวางแผนพยายามมีสติแล้วจะอยู่ในการ control ของเราส่วนดาวดวงต่อไปคือดาวศุกร์จะโคจรย้ายราศีเข้าสู่ราศีกันในวันที่14สิงหาคม64ได้ตำแหน่งนิจนะครับหมายความว่าการเงินของคุณเนี่ยจะมีเรื่องของการฝืดเคืองได้นะครับต้องระวังพยายามจัดสรรเรื่องของการเงินให้ดีในช่วงเดือนสิงหาคม ส่วนดาวดวงที่3นะครับคือดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวเข้าสู่ราศีสิงห์เป็นเกษตรอันเนี้ยครบรอบนะครับ1ปีมาอยู่ตำแหน่งนี้17สิงหาคม64ถือว่ามีอำนาจที่สุด มีพลังที่สุดในดาวประจำตัวนะครับเกิดความเข้มแข็งในดวงชะตาก็แปลว่าทำอะไรจาก ครั้งนี้ไปเนี่ยเราจะมี power มากนะครับในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆและมีไอเดียในการทำโปรเจกต์เยอะแยะมากมายส่วนดาวดวงสุดท้ายคือดาวพุธย้ายราศีจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกันในวันที่23สิงหาคม64นะครับเป็นเกษตรแปลว่าทุกอย่างในเดือนพฤษภาคมกรกฎาคมสิงหาคมถึงจนถึงสิงหาคมเนี่ย ถ้ามีปัญหาทุกอย่างแก้ได้นะครับและดาวพุธอยู่ในเรือนการเงินหมายความว่า ฉลาดในการหาเงิน ได้เงินแต่ต้องพูดนะครับเหนื่อยพูดหน่อยแต่ว่าได้เงินได้ทองแต่มันก็ไม่ต้องเหนื่อยมากนะครับคือพูดแล้วได้เงินได้ทองนั่นเองมีสติในการหาเงินยังไงใน4เดือนนี้นะครับภาพรวมมันก็ยังเป็น มีดีมีเสียเนาะอยู่ที่ว่าเราเลือกถูกทางทำถูกทางหรือเปล่านะครับสู้ๆเป็นกำลังใจให้สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ